สนับสนุนโดย อุดมพาณิชย์
ท่านผู้ชมครับมีโอกาสดีมากครับ หลังจากที่น้องๆ2คนปี 2016 ที่ผ่านมาครับผมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เดินสายเรียกว่ากลับมาพักผ่อนในช่วงปี 2016 ปลายปีเราก็เลยมีโอกาสดีคว้าตัวมาคุยด้วยครับโปรเมแล้วก็โปรโมครับเอริยาแล้วก็โมริยาจุฑานุกาลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังอีก ยังไม่ตบมืออีกโอ้ตบมือหน่อยโอ
อ๋อตบมือ ถูกต้อง
้
ถูกต้อง
สุดยอดเลยผมบอกเลยติดตามผลงานน้องทั้งสองคนมาตลอด
อ่ะ
ลุ้นตั้งแต่ปีแล้วยันปีนี้ปีหน้าก็ยังติดตามเหมือนเดิมถูกต้องต้องติดตาม
ถูกต้อง ยังติดตามต่อไป ซึ่งต้องบอกว่าโปรเมเนี่ยฝีมือปี 2016 ที่ผ่านมาเนี่ยร้อนแรงมาก
โอ้โหนี่โดนตัวไม่ได้เลยนะ
ถูกไหมฮะ ทำไม
โอ้โหนี่ร้อนๆเลย
ร้อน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 
ร้อนๆเลยร้อนๆเลยคนนี้แล้วคนนี้ก็ผลงานไม่แพ้กันธรรมดาไม่ธรรมดา
ถูกต้อง แล้วโมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเดี๋ยวรายการเราเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าจะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์กอล์ฟ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
แต่ก่อนหน้านั้นมาพูดคุยถึงเรื่องปีที่ผ่านมากันนิดนึงก่อนดีกว่า
ในอดีตเหรอ
ในปีที่ผ่านมาว่ามีอะไรที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
แบบนี้ก็ได้แบบ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เล่นแบบนี้ก็ได้เหรอ
เออ
หนูไม่รู้ที่พูดอะไรกัน อธิบายเป็นลายลักษณ์อักษรหน่อยนิดนึงหนูไม่รู้อันนี้
โอเคเราจะพูดถึงสถิตินิดนึงนะครับ
สถิตินะ
สถิติของการเล่นของทั้งโปรเมแล้วก็โปรโม
ครับ
นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับเมเพราะว่าบินกลับมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าโมเนี่ยตอนโมจะแข่งมากกว่าเมรายการหนึ่งมั้งในปี
ใช่
ใช่หลายปีแล้ว
ที่ผ่านมา
ทัวร์นาเมนต์ใช่ค่ะ
มากกว่าทัวร์นาเมนต์หนึ่ง
ทัวร์นาเมนต์หนึ่ง
เอาทัวร์นาเมนต์เดียวที่เมย์หนีกลับมาเหรอ
ใช่ไม่ได้หนีกลับมาพักผ่อน
ใช้คำว่าหนี
อ๋อกลับมาพักผ่อน
ใช่
กลับมาพักผ่อนอย่างที่เราทราบกันไปเริ่มจากเมย์ก่อนแล้วกันไล่ไปทีละสถิตินะครับ
โอเค step step
ทีละ step
step
อย่างที่เราทราบกันดี
ครับ
Race to CME Golf Final เนี่ยที่ 1 6,800 คะแนน
เฮ้ย โอ้โห
แล้ว
คะแนนถือว่าสูงมาก
คะแนนถือว่าสูงมากแล้วก็อย่างที่เราทราบกันไปว่า
เพราะว่าที่หนึ่งอะสูงอยู่แล้ว
ถูกต้อง มันสูงสุดอยู่แล้ว
ครับผม
Race to CME Golf Season ก็ที่ 1 เหมือนกัน
โอ้โหตบมือดิอยู่จะไปล่ะแหม
แล้วก็ Money List ก็คือได้ที่ 1 เหมือนกันนะครับ นี่คือ 3 อันที่พูด
ตบมือหน่อยโอ้โห
มาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไปใส่เอฟเฟกต์ตอนในนั้นก็ได้
ไม่
อ๋อโอเค
พี่ ไม่ต้องตบเลย
ใส่เลย
เบิร์ก edit
ไม่
อ๋อโอเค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 ได้ได้
เบิร์ก edit ใส่เลย
edit เริ่มจะขี้เกียจแล้ว
ได้
เริ่มจะขี้เกียจแล้วพักหลัง
ถูกต้องเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าเราก็พูดถึงเรื่องดีไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราก็พูดถึงน้องโมด้วยแต่ว่าเอาเรื่องที่ต้องพูดถึงก่อน
ครับผม
เรามีตัวสถิติที่พูดออกมาที่เมย์เนี่ยเสียเยอะในปี 2016 ที่ผ่านมา
ไม่ใช่เขาว่าเสีย
พลาด
ใช้เขาไม่ใช่
ใช้คำว่า
มิส
มันดีได้อีกมันก็ดี
มันมี
อ๋อดีได้อีก
ประมาณนึงแล้ว
มันถูกต้องมีสถิติที่จะพัฒนาได้มากกว่านี้อีกถูกต้อง
อ่าค่ะ
ใช้คำดีใช้คำดีถือว่าใช้คำได้ดี
ใช้คำได้ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์ระเบิดทราย
อันนั้นอย่าไปพูดถึง
อย่าพูดถึง
เราข้ามไป
ทำไม
อย่าพูดถึง
ไม่ดีเหรอ
น้องเมย์เนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ระเบิดทรายอยู่ที่ 97 ของทัวร์
มันไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคือพี่จะถามต่อไปว่าเราได้วางแผนอะไรที่จะพัฒนาเกี่ยวกับในอนาคตด้วยหรือเปล่านะครับคือตกทรายปีที่แล้วเนี่ยแข่งทั้งหมด 108 รอบ การแข่งขันนะ108โทษ104 รอบตกทรายไป 92 บ่อ
ถือว่าเยอะไหมอ่ะ
ถือว่าก็ตกเฉลี่ยแล้ว
ก็แสดงว่าเกือบทุกวัน
รอบละเกือบบ่อหนึ่งอะ
รอบละบอลหนึ่ง
ชอบละ
แต่เก็บได้แค่ 39 ครั้งคิดเป็น 42.39%
เปอร์เซ็นต์
ถือว่านี่คือสถิติที่เก็บมาจากทาง LPGA Tour นะคือเป็นยังไงบ้างคือได้มีโอกาสคุยกับโค้ชทาง Gary Gillis หรืออะไรยังไงไหมในเรื่องของการพัฒนาจุดที่ต้องพัฒนาต่อไป
ค่ะ อ่าจริงๆคุยตลอดค่ะเพราะว่าก็รู้ว่ามันยังไม่ดีพอแหละแล้วก็อย่างช่วงกลางปีหลังเนี่ยก็จริงๆเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มซ้อมมากขึ้นเริ่ม
อืม อืม
work ตอนที่ระเบิดทรายมากขึ้นแล้ว
อืม
ปีหน้าก็จะเป็นอันหนึ่งที่รู้สึกว่าต้อง work ให้มันดีขึ้น
อืม
ก็เป็นเป้าหมายอันหนึ่งนะคะที่อยากจะ improve ให้มันดีขึ้น
อืมครับ
อันนี้เขารวมแฟร์เวย์ด้วยไหมปุ้ย
ไม่รวมอันนี้ sand save อย่างเดียวล้วนตกทราย
ไม่รวม เลยเหรอ
ถ้ารวมแฟร์เวย์จะแย่กว่านี้ค่ะ
97 ถ้า
ใช่ คือหนูเป็นคนที่แบบว่าถ้าเล่นในทรายไม่ว่าจะเป็นแฟร์เวย์จะเป็นอะไรก็ยังแบบตีได้อีกอ่ะใช่
ก็ต้องไปรอดูว่าน้องเมย์เนี่ยปีหน้าจะพัฒนามาได้อย่างไรนะครับเพราะว่าเขา work กับโค้ชอยู่ของโปรเอ็มน้องโมเป็นไงบ้างสถิติปี
อืม ครับผม
2016 ที่ผ่านมา
2016 ที่ผ่านมาเหรอ
เอา
เอาเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่แย่
มีเรื่องดีๆเยอะน้องโมนี่ผมบอกเลย
ไม่ใช่เอาดีๆก่อนเอาดีๆอย่างเดียวก็พอ
เอาดี
เอาดีๆนะ
<laughs> เอาดีๆก่อน
ก็คือ putt
พัดดีมาก
average
หนูว่าหนูสู้เขาไม่ได้
เดี๋ยว
อ๋อโอเค
เดี๋ยว
เราเดี๋ยวฟังเราเขา
ฟังเขาก่อน
ต่อรอบนะต่อรอบนะ
ต่อรอบ putt per round
ให้พี่เอ็มพูดให้จบ
28.85 อันดับ 4 ของทัวร์
เฮ้ย
คนนี้คือเรื่องของการพัตนี่ผมบอกเลย
เนี่ยหยิบพัตเตอร์มา 2 อันเนี่ย
สุดยอด เนี่ยเอ้ยไม่เกี่ยว
ไม่รู้จะใช้อันไหนเอาไม่
อ๋อ
เอ้ยเขาพัตดีเขาพัตดีเขาพัตดีมากแล้วก็
เอาพัดดีพัดดีพัดดี เดี๋ยวต้องให้
eagle เขาได้ eagle
ได้ eagle เยอะมาก
8 ครั้ง
หนูว่าของหนูว่าของหนู
8ครั้งเฮ้ยใจเย็น
อันดับ
อ๋อโอเคโอเค
ใจเย็น เฮ้ย
9เขาอยู่อันดับที่ 9 ของทัวร์
อยู่ที่9 ของทัวร์เลย
อันนี้โมไม่รู้นะคะ
ถูกต้องนี่ไง
ใช่คือนักกีฬาเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สถิติของตัวเองหรอกแต่ว่านี่ทาง
เออไม่รู้ไม่รู้
LPGA เขาเก็บมาให้เลยนะครับน้องโมนี่พัตดีมากเดี๋ยวจะให้ช่วยบอกเทคนิคกับท่านผู้ชมด้วยว่าเรามีเทคนิคอะไรยังไงนะ
แต่ เวลาพัตเราทำอะไรบ้าง ก็คือเวลาเราร้อนหรือว่าเรา
work
ใช่ก็หยิบขึ้นมาพัด
ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในห้องก็จะเปิดแอร์
โอเคแล้วแต่ละกัน
ใช่ไม่ใช่สิ
มากกว่านะคะเพราะว่า
โอเคเอาพัดกอล์ฟพัดกอล์ฟพัดกอล์ฟ
พัตกอล์ฟพัตลูกกอล์ฟพัตลูกกอล์ฟน้องโมนี่มีเทคนิคอะไรบ้างไหมใน drill ที่ work อยู่
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างคือเหมือนกับด้วยความที่ปีนี้โมสนใจเรื่องพัดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆสนใจตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่เหมือนปีเนี้ยมัน
อืม ปีที่แล้วที่เราคุยกันที่บอกว่า
ใช่
work กับโค้ชบอกว่าจะไม่เปลี่ยนพัตเตอร์
ใช่จะไม่เปลี่ยนพัตเตอร์ตอนนี้ก็เลยเอาอีก
อืม
จำได้ด้วย
อันหนึ่งมา
จำได้สินั่งเทปนี่เปิดวนไปวนมา
ก็ ไม่เปลี่ยนพัตเตอร์นะ ไม่เปลี่ยนพัตเตอร์แต่จะเอาพัตเตอร์เข้ามาใส่
ไม่เปลี่ยน <laughs> เอามาใส่
บ่อย
บ่อยๆใช่
เพิ่มไม่ใช่
ๆพอรู้สึกได้ครอบครองไงแต่ยังพัตเหมือนเดิม
แล้วก็เอาเหล็กออก
ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
โอเค
ว่าไปเทคนิคเป็นยังไงมั่ง
ไม่ก็มีเทคนิคอะไรที่เหมือนกับ มันเหมือนกับว่า work on ในสิ่งที่มันเหมือนเดิมในเหมือนเดิมแต่ว่าให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับ
อืม
improve ให้มันดีขึ้นมันก็เหมือนกับ stat putt มันก็ดีขึ้นแล้วก็ซ้อมให้ถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
มีวิธีการอ่านลายที่มันแบบแน่นอนมากขึ้นเทคนิคอะไรอย่างนี้ไหมวิธีแบบอ่านจากแบบเขาปกติเขาแบบอ่านขึ้นเนินเนาะอ่านด้านข้างซ้ายขวาอะไรเงี้ย
นี่อ่านลงเนินนี่ค่ะ
อ่านลงเนินแล้วแต่
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่
ยืนตะแคงข้างมุดหัวกลับหลังอะไรแล้วแต่เลยเอาที่เมย์สบายใจเพราะตอนนี้ผมบอกเลยคุณทำอะไรมันก็
เอ้ยแต่
คุณ
ไม่
ไม่ผิด
ทำอะไรคุณทำอะไร
ใช่
อย่าโดนตัวอย่าโดนตัวอย่าโดนตัว
พี่
เดี๋ยว
อย่าโดนตัวอย่าโดน
เดี๋ยว
พี่
ตัวอย่าโดน
อย่า
อีท
เฮ้ยอย่าโดนตัว
ทะเลาะกัน
พี่อีท
โอ้
พี่
เวียง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่อีทน้อย
ใจเย็นนิดนึงไม่น้องแข็งแรงน้องแข็งแรงน้องแข็งแรง
โอเค น้องแข็งแรง ก็คือมีเทคนิคมีการ
มีการ work อยู่
ก็มีค่ะก็เหมือนกับก็เวลาฝึกกับโค้ชก็จะมีแบบฝึก
work ไงบ้าง
บนกรีนว่าแบบควรจะอ่านลายยังไงแล้วก็ควรจะสังเกตอะไรอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม ครับ
ใช่ก็เหมือนกับค่อยๆเติมไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวในสตูดิโอเรามีที่กรีนซ้อมพัตนิดนึงเดี๋ยวจะให้โชว์เล็กน้อยนะถ้ามีเวลา
ให้โชว์เล็กน้อยนะ ไม่ต้องเยอะนะเล็กน้อยนิดเดียวเลยนะ
เล็กน้อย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 นะครับแล้วก็มีอะไรที่น้องเขาต้องปรับปรุงบ้างต้องพัฒนา
ต้องปรับปรุงไหม
เพียบเลย
เพิ่มขึ้นถูกต้อง
ก็เรื่องของระยะทางการไดฟ์
ครับ
ตอนนี้เขาได้อยู่
อันดับ
2อันดับ144
114ของทัวร์
คือเขาได้อยู่ประมาณ242 ถามว่าสำหรับเขานะ
เพราะมันก็โอเค
โอเคก็โอเค
เฮ้ยโอเคมาก
โอเค
พี่ดูตัวเขาที่
ใช่
ยืนมือหนูอะพี่ดูความสูงกับไซส์เขา
ค่ะ ค่ะถูกค่ะ
ใช่
ไกลมากแล้ว
พี่ขอไม่พูด
หรือจะให้เห็นชัดๆเมย์อยู่ข้างหน้านะ
พี่มีใครเห็นโมไหมคะคือโอเคแล้วจริงๆ
ครับผมไม่คือต้องบอกว่า LPGA ทัวร์เนี่ยเป็นทัวร์ที่เบอร์หนึ่งของโลกอะว่างั้นเถอะเพราะนี่คือสถิติที่เทียบกับ top ของโลกจริงๆนะครับซึ่งเขาก็ต้องพัฒนาต่อไปแหละเพื่อให้ดีขึ้น
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วทำอะไรไหมเราจะ คือระยะนี้เรา
พัฒนา
happy ไหมหรือว่าเราอยากจะให้ไกลมากขึ้น
มัน ก็อยากเพิ่มขึ้นนะคะก็จริงๆโมก็เหมือนกับฟิตตัวเองให้แบบให้แข็งแรงในระดับที่แบบเล่น เล่นได้ใน วันที่เยอะขึ้นหรือว่า week ที่แบบติดติดกันแล้วก็แบบพยายามเพิ่มระยะได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องดูแล
แล้วก็อุปกรณ์อะไรเงี้ยที่แบบเข้ากับเรามากขึ้น
พูดได้ดีมากเลย
นี่
เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยแหละสำคัญมาก
ใช่ใช่
แล้วก็เรื่องของกรีนนะ
ใช่
กรีนผมว่าไม่แย่นะ
แต่
คือ
ก็ไม่ค่อย
64%
คือตี on green เหรอ
ดี
ตี on green ใช่ถูกต้อง
GIR เหรอ
JR ย่อมาจากอะไรอ๋อหนูรู้หนูรู้
GIR
กรีนนี่ได้คือ
หนูรู้ไม่เป็นไรหนูรู้
อ่า
หนูพูดไปหนูพูดไป
แล้วหนูรู้หนูไม่พูดหนูไม่พูดแต่หนูรู้
หนูพูดกับกล้องตัวนี้เลย
หนูไม่พูด
ตัวไหนตัวนี้เลยตัวนี้เลย
หนู
ไม่หนูไม่พูด
อ่ะเข้าไปบอก
GIR
GIR คืออะไรครับ
GIR ย่อมาจากอะไรครับ
ไม่รู้
เมื่อกี้หนูยังบอกรู้อยู่เลย
หนูรู้ข้างนอกกล้องเยอะหนูไม่รู้หรอกพี่พูดไปแล้ว
นี่เราเล่นตลกกันหรือเปล่า
แล้วหนูพูดไปพี่ก็ไม่ตัดให้หนู
โอเค
อ๋อ
พี่พูดไปเลย
GIR ก็คือสถิติการตี on green green in
ใช่
ย่อมาจากอะไรก็
regulation
ใช่ถูกต้องนั่นแหละที่กำลังจะพูด
นั่นแหละที่หนูจะพูด
ขออีกทีดิย่อมาจาก
ไม่เอาไม่เป็นไร
อ๋อ green in เนี่ยของเมย์ก็ดีเหมือนกันนะ
เหรอคะ
หาไม่เจอว่าอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ
เฮ้ย
64%
72.17% อยู่ที่ 19 ของทัวร์
โอ้โหแต่นี้
เยอะกว่าเยอะ
เจ็ดเจ็ด
72.17%
อุ้ยนี่เขา64 64ห่างกันแค่8%เอง
โอ้เยอะนะพี่
8%
8% เยอะ
แต่นี่
เยอะ
แต่นี่
เยอะเยอะ
แต่นี่โดดไป117เลยอ่ะ
คนอยู่ในทัวร์เยอะอะ
เออไม่คือก็คือระดับ
ไม่
LPGA ระดับประกาศทั้งนั้นแหละเขาตีดีๆกันทั้งนั้นแหละ
ไม่แต่อันนี้รู้ว่าแบบต้อง improve จริง
ใช่
อินบูฟเยอะ
นี่คือเขาเรียกว่า
ๆอ้าว
เยอะไหม
เมื่อกี้ยังบอกดีอยู่เลย
ต้องเยอะไหมต้องเยอะไหมต้องเยอะแล้วกัน
แล้วก็
แล้วแต่เลย
คือจะถามว่าคือมันดีอย่างหนึ่งในฐานะที่เราเล่นอยู่ในทัวร์ใหญ่ขนาดนี้คือเขามีการเก็บสถิติให้
อืม ครับผม
ค่ะ
คือเรามีการคุยกับโค้ชไหมว่าแบบเอาสถิติพวกนี้มาพัฒนาต่อ มีไหม
หนูเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจ
เรื่องตัวเลข
เท่าไหร่ค่ะไม่ค่อยสนใจเพราะรู้สึกว่ามันก็พัฒนาอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอเลยแล้วโค้ชก็จะรู้อยู่แล้วอย่างระเบิดซ้ายนี่ก็ไม่มีใครไม่รู้แหละจริง
โอเค
<laughs> คือไม่ต้องดูเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเข้าไปในเว็บไซต์อะเห็นหนูระเบิดซ้ายเขาก็รู้กันแล้วค่ะพี่
แต่หนูต้องพัฒนาต่อไป
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็คือตัวเลขของเมย์ปีนี้พัฒนาขึ้นมาดีมากโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการพัต per GIR เปอร์เซ็นต์ GIR คือ 72.17% ถูกไหม
อืม
อ่าฮะ
แล้วการพัตใน 72.17% นั้นคือพัต per GIR
ถูกต้อง
คือพัตเมื่อเราตีได้โอกาสพัตเบอร์ดี้
ตีอ่อน อืม
อือฮึ
เปอร์เซ็นต์ดีมากเปอร์เซ็นต์เนี่ยพัฒนาขึ้นมาอยู่ที่ 3 ของทัวร์เลย
อุ้ย
1.75% เพราะฉะนั้นคือบอกว่าเวลาตี on ได้พัตเบอร์ดี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยมีพัตลงสูงมากอยู่อันดับที่ 3 ของทัวร์รู้สึกไหมว่ามันตรงนี้มันพัฒนาขึ้นมาเรื่องการพัตของเรา
ก็รู้สึกค่ะไม่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องพัดนะรู้สึกว่าพอเรามีแชร์นี่จะอ่อนไกลขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะพัดลงมากขึ้นด้วย
อืม
โอเคก็เรียกว่านี่เราเอามาให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันคือมีอีกหลายตัวเลขที่ดีมากเบอร์ดี้เป็นที่ 1 ของทัวร์นะ490 469
ตบมือ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เบอร์ดี้
ตบมือให้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเองไม่มี
เอง
แป๊บนึง
ใครตก
ผมหาของผมมาแข่งก่อน400เท่าไหร่นะ
469 เบอร์ดี้
โมว่าเราไม่ต้องบอกเขาแล้วค่ะ
เฮ้ยเขาก็ไม่น้อย
คือผมบอกเลยว่านักกอล์ฟคนอื่นที่เล่นอยู่ในทัวร์ในปีนี้ไม่ได้เล่นแย่ลง
ครับ
คือมาตรฐานของตัวเองก็ยังอยู่แต่ปีนี้เมย์เนี่ยฉีดขึ้นมาจริงๆนะครับทำให้ตัวเลขเนี่ยมันโดด
อืม โดดเด่นโดดเด่นโดดเด่น
ขนลุกเลยอะ
พูดแล้วขนลุก
พูดแล้วคนลุก
พูดแล้วขนลุก
เฮ้ยบิดเท้า
พี่ก็พูดรีแอคแหม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเล่นกัน เยอะมาก คือใน LPGA ทัวร์เนี่ยต้องบอกว่าสถิติในการเล่นของเราเนี่ยติด top 10 ทั้งคู่เลยคือแมตช์
คือเล่นกันแมตช์เยอะมากเลย
คือแมตช์เยอะมากลงหมดเลยมีแค่โมเล่นมากกว่าคือเล่นเกือบหมด
ไม่หมด ค่ะเกือบหมดค่ะใช่
พลาดอยู่ไม่กี่แมตช์เท่านั้นเองปีหน้าเราวางแผนยังไงบ้างว่าเราจะ พักผ่อนมากขึ้นไหมหรืออะไรยังไงบ้างไหม
จริงๆจะไม่ค่อย plan นะว่าจะเล่นแบบสมมติมี35เล่น30 32อะไรเงี้ยค่ะจะเป็นดูช่วงว่าเออช่วงไหนอยากพักช่วงไหนอยากเล่นยาวอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม เมโมเหมือนกันไหม
แล้ว โมล่ะ
ก็น่าจะโมว่าน่าจะ plan ว่าแบบพักบ้างแล้วก็เพื่อที่จะได้เหมือนกับซ้อมแล้วก็เตรียมร่างกายอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแบบเอา
อืม
schedule มาดูแล้วก็ดูว่าแมตช์นี้เมย์จะไปหรือว่าแมตช์นี้โมจะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
อืม ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้คุยกัน
อ๋อ
<laughs> เพราะมันคนละทาง
บ้าเขาอยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
เดี๋ยวนะครับในช่วงต่อไปเราจะมีเรียกว่าเกมทดสอบความสนิทสนมของคู่นี้ด้วยนะฮะ
วัดใจเหรอ
วัดใจเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาสนิทกันมากเขาอยู่ด้วยกันเขาสนิท
เขาสนิทไหมสนิทกันไหม
ก็บางวันค่ะ
บางวัน
บางวันบางเวลาอะไร
เขาสนิทกันมาก
ปกติสนิทกัน
ก็สนิทกัน
สนิทกันสนิทกัน
สนิทมากเป็นพี่
สนิทกัน
ออกตัวตรงนี้เลย
น้อง
สนิทกัน
ตอบคำถามบางคำถาม
เดี๋ยว
อ๋อ
ถ้าแบบไม่ได้นี่แสดงว่าไม่ใส่ใจหรือว่า
อย่าออกตัวแรง
ไม่จริงไม่
ไง
เออใช่
จริงมันแปลว่าไม่รู้เฉยๆ
อ๋อ
ใช่
อย่า
ไม่รู้
ใช่
ออกตัวแรง
คำถามก็อย่างอะไรนะลงไซส์รองเท้าโมเบอร์อะไรอะไรเงี้ยเออรู้หรือเปล่า
เออรู้ไหม
เฮ้ยไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อไม่แน่ใจผมไม่
อันนี้ไม่น่า
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้ถามไม่ได้ถาม
เมื่อกี้
เอามือ
คืออะไร
คือไม่น่าจะใหญ่กว่าเราเลย
เมื่อกี้คือวัดอะไร คืออันนี้มันไม่ได้กีบมันไม่ได้กีบหมูหรืออะไรล่ะ
คือไม่ feel คือไม่ feel ว่าไม่น่าจะใหญ่จากมือไปเยอะไง
คือมันยังไงวะ อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เขาถามยกตัวอย่างแบบนี้
คือปกติผมเคยเห็นคนวัดก็เนี่ยนะจากข้อมือไปข้อ
เออเมื่อกี้งงอยู่เอา
ศอก คือใช้4 นิ้วเลยเหรอ วางลง
ไม่ใช่วันอย่างไง
ก็รู้ไง
ว่า
ผ่านไปเถอะพี่เอ็มจะไปช่วงหน้าแล้ว
โอเค ผมย้ำ
ยังไม่จบช่วงนี้เดี๋ยวเราแบ่งเบรกกันได้นะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้ผลงานของเมย์น่าตบมือให้จริงๆโดยเฉพาะยิ่งก็คืออย่างที่เรารู้ไป
อ๋อยังเหรอโอเคโอเค
score average ต่ำสุดเนี่ยอินจีชุนได้แต่เมย์เนี่ยเป็นอันดับที่3เลยนะครับก็ถือว่าผล
ค่ะ
เดี๋ยวผมหามั่
งานได้ดีมาก
งสกอร์ average
score average นะครับก็คือ
เฮ้ยโหก็ not bad 60 71.75
under par
under par
under par อันนี้ก็ under par ทั้งคู่
under par แน่นอน คือลงไปนี่คนนี้เขา under อยู่แล้ว
under ทั้งคู่แหละ
ถูกต้อง
อ่ะอันนี้คือเราเรียกว่าเป็นภาพรวมที่เราเอามานำฝากให้ท่านผู้ชมอันนี้
ถามเขาหน่อยไหมเรื่องอันดับโลกหน่อยไหม
อันดับโลก
อย่างของโมอย่างเงี้ย83
83
ปีหน้าเราวางแผนยังไงบ้าง
โมไม่ค่อยโฟกัสว่าอันดับโลกเท่าไหร่ค่ะโม
ไม่สนใจเนาะ
มันก็อยากให้มันดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสกับอันดับโลกเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยโมอยากไปโฟกัสกับอะไรที่แบบโมต้องทำต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วโมเชื่อว่าอันดับโลกมันก็ขึ้นเอง
ครับ อืม อืม เดี๋ยวมันขึ้นเองถูกต้อง
ถูกต้อง
ใช่
โอ้สุดยอด
โฟกัสเกมการเล่นของเรามากกว่า
ค่ะ ไม่ต้องหลบ
ถามเขาหน่อยดิ ปีไม่มันเป็นคำถามไม่ผมเชื่อเลยนะว่ามันเป็นคำถามที่แฟนๆรายการแล้วก็คนที่ดูทั้งกอล์ฟอยากรู้
เออคือไม่ใช่หรอก อยาก จะรู้ ใช่
เมื่อไหร่จะลงมาอ๋อไม่ใช่เมื่อไหร่จะขึ้นไป
ไม่จะขึ้นไปคือเมื่อกี้สะดุ้งเล็กน้อยตอนน้องเขามาหลบอยู่ข้างหลังอะโอ้โห
บังไม่มีบังไม่มี
รู้อย่าแตะเลย
โอเคเดี๋ยวขอถามเมย์นิดนึง
ปี
คือ
ตอนนี้อยู่มือสองของโลก
มือสองของโลกเลย
ค่ะ เอาไงหนูตอบไงคะ
เป็นยังไงบ้างกับการวางแผนปีหน้า
วางแผนไว้ไหม
อ๋อ
เพราะว่าสื่อหลายสำนักเลยนะไม่ได้แต่สำนักนี้สำนักเดียวสื่อหลายสำนักทางต่างประเทศก็บอกว่าเมย์เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมือหนึ่งของปีหน้าสูงมากคิดยังไงกับตรงนี้แล้วตั้งเป้ายังไง
ถูกต้อง
สนับสนุนโดยอุดมพาณิชย์